ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสรรค์สังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero นะครับ สวัสดีครับ ผมกุ้งครับ คุณกำลังรับชมรายการ The Viet Stock ตะลุยหุ้นเด้งเวียดนาม รายการที่จะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับหุ้นเด็ดๆ หุ้นเจ๋งๆ ของประเทศเวียดนามกันครับ สำหรับ EP นี้ครับจะเป็น EP สุดท้ายแล้วสำหรับปีนี้ครับ EP นี้ผมจะพาเพื่อนๆ ไปทำความรู้จักกับหุ้นที่มีชื่อว่า Becamex Infrastructure Development Joint Stock Company ตัว IJC เดี๋ยวจะขออนุญาตเรียกว่า Becamex IJC นะครับ ตัวบริษัทเองเนี่ยก่อตั้งขึ้นในปี 2007 ภายใต้แผนการจัดสรรที่ดินของโครงการทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 13 ครับ จนถึงปัจจุบันเนี่ยตัวบริษัทเองก็เป็นหนึ่งในองค์กรที่แข็งแกร่งด้านการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน เน้นที่ด้านการขนส่งเป็นหลักเลย และยังมีธุรกิจที่เติบโตขึ้นมาอย่างแข็งแกร่งอีกอย่างหนึ่งของบริษัทก็คือธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ รวมไปถึงมีการลงทุนในภาคธุรกิจอื่นๆเพิ่มขึ้นมาด้วยครับ ก่อนอื่นครับจะพาไปทำความรู้จักกับประวัติคร่าวๆกันก่อน ตัวบริษัทอย่างที่เล่าให้ฟังก่อตั้งขึ้นวันที่ 2 กรกฎาคมปี 2007 ช่วงปี 2008 ครับในวันที่ 27 ตุลาคม ได้รับใบอนุญาตให้ดำเนินการซื้อขายแลกเปลี่ยนอสังหาริมทรัพย์ได้ครับ และปี 2009 ก็จดทะเบียนเป็นบริษัทมหาชน ในปีถัดมาวันที่ 19 เมษายนครับเริ่มต้นซื้อขายในตลาดหลักโฮเซโฮจิมินห์ Stock Exchange โดยธุรกิจหลักของบริษัทนะครับจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วน ส่วนแรกจะเป็นการเก็บค่าผ่านทางของทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 13 นั่นเองครับ และส่วนที่ 2 จะเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ส่วนสุดท้ายจะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการก่อสร้างการลงทุนในธุรกิจอื่นๆนะครับ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับในส่วนแรกก่อนครับ โครงการเก็บค่าผ่านทางของทางหลวงหมายเลข 13 เนี่ยเป็นการลงทุนในการปรับปรุงและขยายทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 13 กิโลเมตรที่ 1 ถึง 248 และกิโลเมตรที่ 65 ถึง 355 ส่วนจากหัวสะพานฝินบินติดนครโฮจิมินห์นะครับ ไปจนถึงสะพานถำรอดติดจังหวัดบินพุกนะครับ การลงทุนเนี่ยใช้เงินไปทั้งหมด 686,560 billion ดอง หรือพันล้านดอง เริ่มต้นก่อสร้างตั้งแต่ปี 1998 และแล้วเสร็จเริ่มจัดเก็บค่าธรรมเนียม โดยมีระยะเวลาในการจัดเก็บค่าธรรมเนียมตั้งแต่ปี 2002 ไปจนถึงปี 2037 นับจากปีนี้ 2022 ใช่ไหมครับ ก็ยังเหลือระยะเวลาในการจัดเก็บค่าธรรมเนียมได้อีก 15 ปี โดยทั้งหมดเนี่ยนะครับ สร้างแล้วเสร็จได้ใช้งานเต็มทั้งสายตั้งแต่ปี 2006 แล้วครับ ในส่วนที่ 2 จะเป็นภาคส่วนธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ครับ เล่าให้ฟังอย่างนี้ครับ Becamex IJC เนี่ยจะทำเกี่ยวกับภาคส่วนอสังหาริมทรัพย์ที่โดดเด่นในเมืองบินเซืองนะครับบินเซือง ไม่ว่าจะเป็นโครงการพวก Apartment Resident Project นะครับ เป็น Industrial Park นะอยู่ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรม รวมไปถึงในกลุ่มของที่เป็นวิลล่าที่เป็น Luxury Villa อย่าง Sunflower Villa นะครับ มี IJC Aroma Luxury Apartment Project โดยทั้งหมดนี้นะครับ อย่างที่เล่าให้ฟังจะไปเน้นอยู่ที่ตัวจังหวัดบินเซืองนะ ซึ่งมันจะมีจุดน่าสนใจอยู่ตรงที่มันเด่นที่จังหวัดนี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังกันต่อนะครับ ในส่วนต่อไปจะมีธุรกิจอื่นๆนะ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การค้าเป็น shopping mall Becamex Shopping Center Lucky Square Event Convention Center หรือก็เป็นพวก Exhibition Convention Center นะครับ และอีกหนึ่งโปรเจกต์ใหม่ก็คือโปรเจกต์เกี่ยวกับการทำธุรกิจโรงแรมนะครับ ก็คือ Becamex Hotel เล่ามาถึงตอนนี้ครับ ไปดูหุ้น IJC หรือตัว Becamex Infrastructure Development Joint Stock Company กันบ้าง ตัว IJC เนี่ยล่าสุดปิดตลาดวันที่ 23 ธันวาคมที่ผ่านมา อยู่ที่ 12,850 เวียดนามดอง คิดเป็นเงินไทยประมาณ 18 บาท 90 สตางค์เนาะก็ประมาณ 19 บาทครับจำนวนหุ้นจดทะเบียนมีทั้งหมด 217,97,323 หุ้น คูณเป็น Market Cap ออกมาอยู่ได้ 2.79 trillion ดอง หรือ 2.79 ล้านล้านดอง คิดเป็นเงินไทยก็ 4,108 ล้านบาทครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของรายได้กันบ้างดีกว่าครับ ในตารางนี้เนี่ยหน่วยจะเป็นล้านดองนะครับ เริ่มต้นที่รายได้สุทธินะตั้งแต่ปี 2018 เลย1ล้าน2แสนกว่า โตมาปี 2019 2020 แล้วก็ 2021 เนี่ยก็ยังโตอยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมีตัวเลขเจาะลงไปเป็นรายไตรมาสให้ดูด้วยสำหรับปีที่แล้วเนาะNet Profit หรือตัวกำไรสุทธิเนี่ยก็เติบโตขึ้นมาได้มากเลยครับ จากหลัก 200,000 ล้านดองมาเป็น 600,000 กว่าล้านดองในปีล่าสุดคือปี 2021 นะ ต่อไปนี่ครับมาดูผลประกอบการเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบระหว่างปี 2021 กับปี 2020 ในตารางนี้นะครับหน่วยจะเป็น billion เวียดนามดองหรือพันล้านดองเนาะ สำหรับปี 2020 เนี่ยในส่วนของรายได้ทำได้ที่ 2,167 พันล้านดอง ปี 2021 เลย plan ไว้ที่ 3,074 นะ แต่ทำได้จริงอยู่ที่ 2,627 นะครับ เท่ากับว่าจริงๆ แล้วเนี่ยในส่วนของรายได้เนี่ยเติบโตขึ้นมาคิดเป็น 121%เมื่อเทียบกับปี 2020 แม้ว่าตรงนี้เนี่ยจะไม่ได้ตามเป้าหมายหรือไม่ได้ตามแผนของปี 2021 ก็ตามนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยก็ยังมีการเติบโตขึ้นมาเมื่อเทียบกับในช่วงปี 2020 ครับ และนอกจากนี้ในส่วนของกำไรสุทธิเนี่ยจะเห็นได้ว่าปี 2020 ทำได้ที่ 370 billion เวียดนามดอง plan สำหรับปี 2021 เนี่ย plan ไว้สูงขึ้นมาเลยนะครับ 621 billion เวียดนามดอง ก็ในส่วนที่ทำได้จริงก็ถือว่า ต่ำกว่านิดเดียวเองนะครับ จะเรียกว่าได้ตามเป้าหมายที่ต้องการเลยก็ยังได้เนาะ 621.1 นะครับ ซึ่งถามว่า เอ๊ะทำไมเขาถึงตั้ง plan ไว้เยอะแต่กลับทำไม่ได้ เขาบอกว่าปี 2021 นะครับ ในช่วงของโควิดที่มันยังระบาดอยู่เนี่ย เพราะฉะนั้นธุรกิจการเดินทางการเก็บค่าผ่านทางเนี่ย รวมไปถึงธุรกิจโรงแรม ธุรกิจอาหาร การให้เช่าพวกสำนักงานเนี่ย เลยได้รับผลกระทบไปด้วยครับ ซึ่งจะเห็นผลกระทบได้ชัดในไตรมาสที่ 3 ของปี 2021 เป็นต้นมานะครับ ซึ่งผมมีตัวเลขเป็นรายไตรมาสมาให้เพื่อนๆดูนะครับ รายได้สุทธิของไตรมาสที่ 1 ของปี 2021 ทำรายได้ได้เยอะมากนะ แต่พอไตรมาสที่ 2 แล้วก็ไตรมาสที่ 3 ที่ผมบอกเมื่อกี้เริ่มได้รับผลกระทบอย่างจริงจัง รายได้เลยลดลงมาอย่างเห็นได้ชัดนะ จะทำให้ตัวไตรมาสที่ 3 แล้วก็ไตรมาสที่ 4 ของปี 2021 เนี่ยนะตัวเลขลดลงมามากพอสมควรเลยครับ แต่อย่างไรก็ดีนะพอมาเป็นไตรมาสที่ 1 ของปีนี้นะครับปี 2022 ตัวเลขรายได้ก็เริ่มค่อยๆกลับมาพอเราดูแยกเป็นไตรมาสแบบนี้เนี่ยเราจะรู้ว่าทำไมนะครับที่บอกว่าตัวเลขของไตรมาสที่ 3 4 ของปี 2021 เนี่ยเป็นตัวเลขที่มันลดลง และเราก็จะไปดูกันต่อสำหรับปีนี้นะครับในไตรมาสที่ 1 2 และ 3 ของปี 2022 ตัวเลขเนี่ยก็คือ 520,000 700,000 แล้วก็ 510,000 กว่าๆเนี่ยนะครับ เพื่อนๆบวกไว้ในใจคร่าวๆนะครับ ตรงนี้จะได้ประมาณ 1,750,000 ประมาณนี้เนาะ1,750,000 นะครับถามว่าทำไมต้องบวกไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปดูในตัว plan ของเขาแล้วก็ดูคาดการณ์ของปีนี้ว่าจะเป็นยังไงนะ ซึ่งผลกระทบจากการที่รายได้ลดลงอย่างที่ผมเล่าให้ฟังในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปีที่แล้วเนี่ยตัวบริษัทเองก็พยายามจะหา solution เพื่อยืดหยุ่นนะครับให้มันมากขึ้นและก็ลดปัญหาลดการชะงักของการดำเนินธุรกิจนะจากการพยายามดังกล่าวเนี่ยอย่างที่เล่าให้ฟังก็เลยทำให้ตัวบริษัทเนี่ยยังคงพอรักษารายได้ โดยในส่วนที่ช่วยพยุงรายได้ของบริษัทมากที่สุดจะเป็นในส่วนของภาคอสังหาริมทรัพย์ครับทำให้ตัวรายได้รวมของบริษัทเนี่ยนะครับทำได้ถึง 85% ของแพลนที่วางไว้เมื่อกี้เราดูในตารางเนี่ยนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ก็คือปี 2021 เนี่ยทำรายได้ได้ประมาณ 85% ของที่แพลนไว้นั่นเอง ซึ่ง ในโครงสร้างรายได้ของบริษัทนะครับปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นว่าบริษัทมีธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นธุรกิจหลักมีสัดส่วนรายได้คิดเป็น 79% ส่วนรองลงมาจะเป็นธุรกิจการเก็บค่าผ่านทางนะครับอยู่ที่ 7% และในปี 2021 เนี่ยมีความร่วมมือทางธุรกิจกับบริษัทอื่นอีกประมาณ 1% นะไอ้ตัวนี้ถือว่าไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับส่วนธุรกิจอื่นๆพวกโรงแรมพวกห้างสรรพสินค้าเนี่ยโดยรวมๆแล้วทั้งหมดเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนอยู่ประมาณ 12% เพราะฉะนั้นธุรกิจหลักก็จะนำมาด้วยอสังหาริมทรัพย์ครับถัดมาก็จะเป็นการเก็บค่าผ่านทางเนาะรวมไปถึงธุรกิจอื่นๆในอนาคตเนี่ยที่น่าสนใจพวกทำห้างทำโรงแรมนั่นเองนะโดยโครงสร้างรายได้นี่นะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากว่ารายได้จากธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มันมีเพิ่มมากขึ้นจากปี 2020 นะครับเขาเรียกว่าเพิ่มขึ้นมากว่า 515 billion ดองคิดเป็นการเพิ่มขึ้นมากว่า 33% ตัวเลขเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่ากลุ่มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นตัวเลขที่ทำรายได้เยอะที่สุดของบริษัทนั่นเองครับ โดยรายได้อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญเหมือนเป็นรายได้หลักจริงๆของบริษัทครับคิดเป็นประมาณ 79% ของโครงสร้างรายได้ทั้งหมดเลย อย่างที่เล่าให้ฟังครับเหตุผลเพราะอะไร ตัวเมืองบินเซืองนะครับเป็นเมืองที่ถูกวางแผนพัฒนาให้เป็นพื้นที่เมืองอัจฉริยะดังไปทั่วโลกทำให้การลงทุนต่างๆในแง่ของธุรกิจแล้วก็การลงทุนจากต่างชาตินะครับหลั่งไหลเข้ามามีการพัฒนาพวกนิคมอุตสาหกรรมถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมืองนะครับที่มีทิศทางในการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีทำให้ตัวโครงการอสังหาริมทรัพย์ของบริษัทเนี่ยนะครับอย่างที่ผมเล่าให้ฟังมีหลายโครงการมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์เป็นวิลล่าหรูเนี่ยก็ได้รับผลประโยชน์ไปเต็มๆณจุดนี้แหละครับเป็นส่วนที่ทำให้บริษัทนี้มีความน่าสนใจเพราะเขาไปอยู่ในจังหวัดที่มีโอกาสในการเติบโตสูงนั่นเองหลังจากที่พูดในส่วนของอสังหาริมทรัพย์ไปแล้วครับธุรกิจถัดมาของบริษัทก็คือการเก็บค่าผ่านทางเนี่ยซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งธุรกิจหลักของบริษัทนะครับในปี 2021 เนี่ยทำรายได้กว่า 192 billion เวียดนามดองคิดเป็น 7% ของรายได้ทั้งหมดถามว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยส่งผลต่อการเก็บค่าผ่านทางไหมต้องบอกอย่างนี้เลยครับว่าส่งผลกระทบเช่นเดียวกันโดยเราจะดูจากตัวเลขจำนวนรถที่สัญจรผ่านสถานีเก็บเงินนะครับตั้งแต่ปี 2017 มาจนถึงปี 2020 เนี่ยตัวเลขเนี่ยจะอยู่ในหลักประมาณ 18,000 ถึงประมาณ 20,000 ล้านรอบต่อปีนะครับแต่พอปี 2021 เนี่ยลดลงมาเหลือ 13,788 ล้านรอบเองตัวเลขนี้เนี่ยบอกว่าปริมาณยานพาหนะที่ผ่านเนี่ยมีคิดเป็น 71% เองนะครับเมื่อเทียบกับปี 2020 แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับมันมีข้อมูลจากตัวบินเซือง Industrial Park Management Board เขาบอกว่าในปี 2021 ครับตัวนิคมอุตสาหกรรมในตัวเมืองบินเซืองเองเนี่ยจะดึงดูดตัว FDI นะครับหรือการลงทุนจากต่างชาติเข้าไปได้มากกว่า 1.9 พันล้านดอลลาร์คิดเป็นเพิ่มขึ้นมากว่า 53% เมื่อเทียบกับปี 2020 และควบคู่ไปกับแผนการขยายทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 13 และเพิ่มความสามารถในการดึงดูดของการลงทุนจากต่างประเทศในส่วนนี้ในอนาคตอาจจะถูกคาดหวังได้ว่าอาจจะส่งผลต่อการทำให้ตัวรายได้ของบริษัทเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นไปอีกส่วนหนึ่งด้วยครับในมุมมองตรงนี้นะครับอาจจะต้องติดตามกันต่อไปว่าผลกระทบหรือว่าโอกาสในการจะเติบโตของธุรกิจด่านเก็บเงินเนี่ยจะมีอีกมากน้อยขนาดไหนส่วนตัวผมเองเนี่ยผมให้คะแนนกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มากกว่าในส่วนนี้พอสมควรเลยนะครับ และในส่วนสุดท้ายนะครับจะขอไปพูดถึงธุรกิจอื่นๆดูบ้างในส่วนของธุรกิจอื่นๆนะในกลุ่มของพวกร้านอาหารโรงแรมห้างสรรพสินค้าซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยนะครับในส่วนนี้ทำรายได้ให้บริษัทกว่า319 billion ดองหรือพันล้านดองคิดเป็น 12% ของรายได้ทั้งหมดของบริษัทนะครับโดยมองว่า หลังจากผ่านผลกระทบของตัวโควิด -19 ไปแล้วนะครับธุรกิจโรงแรมธุรกิจห้างสรรพสินค้าเนี่ยก็จะเริ่มกลับมาฟื้นตัว ก็มีโอกาสเหมือนกันนะในส่วนของธุรกิจอื่นๆเนี่ยที่ในอนาคตที่จะทำรายได้ให้กับบริษัทเป็นอีกทางหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกัน พอเล่าถึงเรื่องหุ้นของบริษัทนะครับเล่าธุรกิจไปแล้วก็สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนที่สนใจในหุ้นตัวนี้นะครับตัว room ของหุ้นตัวนี้เนี่ยยังมี room ให้ต่างชาติเข้าไปลงทุนได้อีกเยอะนะครับ40 กว่าเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆที่สนใจก็อาจจะต้องไปศึกษาข้อมูลให้ละเอียดกว่าที่ผมเล่าให้ฟังนี้อีกนะครับก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนในหุ้นตัวนี้นะ สำหรับ Business Plan ของปี 2022 นะครับเขาตั้งเป้าหมายว่าปีนี้เนี่ยจะทำรายได้อยู่ที่ 2,829 billion เวียดนามดอง ก็โตขึ้นมาจากปีที่แล้วประมาณ 8% แต่ว่าจำในตารางที่ผมบอกให้เพื่อนๆบวกไว้ได้ใช่ไหมครับไตรมาสที่ 1 2 3 ของปีนี้เนี่ยรวมๆแล้วทำได้ประมาณ 1,750 billion เวียดนามดองเอง เท่ากับว่าเหลืออีก 1 ไตรมาสกับอีกประมาณ 1,000 billion ก็คือ 1 ล้านล้านดองเนี่ยนะครับจะทำได้ไหม ผมว่าเป็นโจทย์ที่หนักมากพอสมควรนะ แต่ถ้าผลประกอบการกลายเป็นว่าปลายปีเนี่ยกลับขายตัวอสังหาริมทรัพย์ได้มากขึ้น ยอดตัวรายได้พุ่งขึ้นมาเนี่ยเผลอๆอาจจะถึงก็ได้นะครับ เป้าหมายที่เขาตั้งไว้เนาะ 2,829 billion เวียดนามดอง พอดูแยกเป็นราย ส่วนแล้วเนี่ยก็เขาคาดหวังกับการจัดเก็บรายได้ทางฝั่งของค่าผ่านทางเนี่ยเพิ่มขึ้นมาพอสมควรเลยนะ จาก 192 billion เวียดนามดอง ก็คาดการณ์ว่าปีนี้จะได้ถึง 270 billion เวียดนามดอง โตขึ้นมาประมาณ 41% นะส่วนกำไรหลังหักภาษีนะครับจาก 621 billion เวียดนามดอง เป้าหมายของปี 2022 เนี่ยตั้งไว้ที่ 685 billion เวียดนามดอง ก็เหลือไตรมาสสุดท้ายนะครับ เพื่อนๆเอาไปวิเคราะห์ดูนะว่าจะทำได้หรือไม่นะครับ จุดที่น่าสนใจของบริษัทนี้นะครับอย่างที่ผมเล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะเป็นบริษัทที่ดำเนินงานในจังหวัดบินเซืองเป็นหลักนะโดยมีเป้าหมายนะครับที่จะเป็นจังหวัด อุตสาหกรรม ที่มีอัตราการเติบโตของ GDP ประจำปีเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็นหนึ่งในจังหวัดนะครับที่จะถูกคาดการณ์ว่าเป็นผู้นำด้านการพัฒนาเศรษฐกิจแล้วก็สังคม แล้วก็พัฒนาพวกอุตสาหกรรม ดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติเข้ามาทำให้ความน่าสนใจของบริษัทนี้มีเพิ่มขึ้นไปอีกเนาะโดยบริษัทเองเนี่ยเป็นเจ้าของโครงการอสังหาริมทรัพย์อยู่หลายแห่งที่ติดกับนิคมอุตสาหกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการ IJC วินทันซึ่งติดกับตัวคอมเพล็กซ์อุตสาหกรรม VSIP มีโครงการ Sunflower นะวิลล่าหรูแล้วก็มีพวกโครงการในเขตเมืองนะครับ IJC ไม้พก3ซึ่งมันจะไปตอบสนองกับความต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นการเช่าหรือการซื้อทั้งของคนงานหรือกลุ่มผู้ นักลงทุนหรือผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศนะครับเมื่อต้องย้ายมาทำงานที่ประเทศเวียดนาม จุดนี้น่าสนใจมากเลยครับ ยิ่งนักลงทุนต่างชาติ หรืออุตสาหกรรมนิคมอุตสาหกรรมเจริญเติบโตมากเท่าไหร่เนี่ยในกลุ่มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก็มีโอกาสนะครับที่จะเติบโตไปด้วยนะและข้อได้เปรียบอีกข้อหนึ่งของบริษัทก็คือ มีกองทุนที่ดินสำรอง ซึ่งมีต้นทุนต่ำกว่านะทำให้ได้เปรียบคู่แข่งไม่ว่าจะเป็นบริษัทอื่นๆ หรือเป็นในกลุ่มของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ท้องถิ่นนะ ในภาพแบบนี้นะครับมองเห็นว่าโอกาสในการเติบโตและความน่าสนใจของบริษัทเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมอาจจะให้คะแนนไปทางฝั่งของอสังหาริมทรัพย์เยอะกว่าฝั่งทางธุรกิจอื่นนะแต่ตอนที่พูดไปแล้วเนี่ยธุรกิจอื่นๆ ก็มีโอกาสในการจะเติบโตในอนาคตตามมานะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บค่าผ่านทางก็ดี หรือธุรกิจพวกโรงแรม ร้านอาหารห้างสรรพสินค้า แต่ว่าก็ยังต้องติดตามต่อไปนะ บริษัท b c a m e x IJC นะครับผมว่าก็มองว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่มีความน่าสนใจในภาคส่วนของ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์รวมไปถึงพวก infrastructure ด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับบริษัทนี้ครับ ชอบไม่ชอบอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันไว้นะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับช่อง Money Hero แล้วก็รายการ The Weird Stock ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ